เอานั่งดีๆนั่งดีๆ หนึ่งสองเย้เก่งจังเลย
เก่งมากเลย
เมื่อกี้ฉีดวัคซีนเจ็บปะครับ
ไม่ค่อยเจ็บครับ
เป็นไงชิลปะคะ
ชิลครับ
พยาบาลใจดีไหมครับ
ครับ
แล้วตอนนี้หนูทำอะไรครับ นั่งพักสังเกตอาการใช่ไหม แล้วหนูทำอะไร
หนูก็วาดรูป
วาดรูปเหรอครับ
ก็เริ่มปวดปวด
มันเป็นยังไงนะลูก เจ็บแขนปะครับ
อืมไม่ค่อยเจ็บนะ
ขยับได้ปะ
ขยับได้อยู่ครับ
ไหนขยับให้ดูหน่อยสิครับ ไหนตรงไหนที่ฉีดครับ เปิดที่ฉีดให้ดูหน่อยครับ
อืมตรงนี้ครับ
อ๋อตรงนี้เหรอครับ อืม เจ็บปะ
อ๋อไม่เจ็บครับรู้สึกปวดปวด
อ๋อปวดปวด แล้วตอนฉีดอ่ะ
ปวดปีปี
ตอนฉีดเจ็บปะ ตอนคุณพยาบาลฉีดเจ็บปะ
อ๋อ แบบ นิดนึงอ่ะ
อ่าฮะ คราวนี้ไปไหนก็จะเป็นยังไงครับ เราฉีดแล้วอะ
ไม่ต้องไปฉีดอีก
ไม่ต้องกลัวใช่ไหมต่อไปเวลาไปฉีดวัคซีน
ครับ
ก็ไม่ต้องกลัวแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
เพราะว่าหนูเก่งแล้ว ไม่ร้องไห้เลย แล้วเวลาไปเที่ยวไหนทำไม
ไป ก็ไปกับหมีปลาได้
ใช่ เพราะว่าทำไม
ฉีดวัคซีนแล้ว
เย้ ชูสองนิ้วให้หน่อย นิ้วหน่อยนี่ สร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเองแล้วนะคะ ตอนนี้มีภูมิแล้ว ถือไปดิถือไปส่งพี่เขาตรงนี้ ส่งพี่เขาตรงนี้ลูก
อะไรทำอะไรอยู่เหรอ ฉันจะแสดงละครในงานโรงเรียนครั้งนี้แหละก็เลยพวกเสียงอยู่
เรียบร้อยค่ะ
แม่ก็ได้ค่ะ
อ๋อเบอร์ป้าเขียนเบอร์ให้หน่อยเผื่อได้รางวัล โอ้โห ผลงานใครบ้างเนี่ย
มีโดเรมอน โดเรมอน
สวยงาม สวยงาม